นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยในกรณีไหนได้บ้าง ตามพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงาน พศ สองห้าสี่หนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ให้จำ หก ข้อนี้ไว้ให้ดีเลย หนึ่ง เราทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนา เช่น ยักยอกเงินปลอมเอกสารรับสินบน สอง จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย อันเนี้ยพี่เจอมาบ่อย พวกที่ชอบโพสต์ลงโซเชียล เปิดเผยความลับของบริษัททำงานให้คู่แข่งจนบริษัทได้รับความเสียหาย สาม ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง อย่างเช่นการละเลยหน้าที่ซ้ำๆจะละเลยความปลอดภัยจนทำให้เกิดความเสียหาย สี่ ฝ่าฝืนข้อบังคับการทำงานอย่างร้ายแรง ห้า ขาดงานติดต่อกัน สาม วันทำงานขึ้นไป โดยที่ไม่มีเหตุอันสมควร และก็ไม่แจ้งนายจ้าง และข้อสุดท้ายข้อที่ หก ถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด ในกรณีที่เป็นความผิดประมาทหรือละหูโทษเนี่ยก็ยังคงได้รับค่าชดเชยจากนายจ้างอยู่เหมือนเดิม เว้นเสียแต่ว่าการกระทำความผิดโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษของของตัวลูกจ้างเนี่ยทำให้นายจ้างเนี่ยได้รับความเสียหาย นายจ้างก็จะหยิบยกเหตุตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า อนุ หก เนี่ยมาเป็นเหตุยกเว้นไม่จ่ายเงินค่าชดเชยได้ ถ้าใครที่จำทั้งหมดไม่ได้เนี่ยก็กดเซฟคลิปไว้ดูนะครับ เราจะได้ไม่ถูกนายจ้างเอาเปรียบ